ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังที่ผมศรัทธาหลวงปู่เกลี้ยงวัดโนนแกดนะ หลวงปู่เกลี้ยงวัดโนนแกดเนี่ย ท่านก็เป็นพระอริยเจ้าในเขตอีสานใต้ คนกัมพูชาก็นับถือท่านเยอะนะ ท่านเป็น ตู้ตำรา ถือว่าเป็นตู้ตำราของ อีสาน ท่านหนึ่ง ผมเกิดศรัทธาหลวงปู่เกลี้ยงวัดโนนแกลดเนี่ย อีกองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่ศรีดานะหลวงปู่ศรีดาจะมีอีกองค์หนึ่ง ส่วนหลวงปู่เกลี้ยงเนี่ยท่านมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง เล่าให้ฟังไม่ออกชื่อพรรค มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีอาถรรพ์เกิดขึ้นน่ะนะ เกิดเกิดมีเกิดเหตุกับศาลพระภูมิของที่ตั้งพรรคการเมืองพรรคเนี้ย เขาก็เลยไปนิมนต์หลวงปู่เกลี้ยงมา ปรากฏว่าหลวงปู่เกลี้ยงท่านมาถึงปุ๊บสักพักหนึ่งท่านเดินกลับจะขึ้นรถกลับวัด ผมได้มาทราบกันภายหลัง ได้สอบถามผมได้ไปเจอหลวงปู่เกลี้ยงวัดโนนแกดที่โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วได้ถามพระอุปถากท่านแล้วได้คุยกับท่านเป็นครั้งเดียวที่ผมได้เจอกับหลวงปู่เกลี้ยงแล้วก็พาลูกชายคนกลางไปเจอ วันนั้นผมไปกับคุณ คุณบัณฑิต ซื่อพิทยกุลคุณบัณฑิตก็คือคนที่ทำคลิปสามเดือนสามล้านนะ เขาไปกับผมพอดีมี เอฟ ซี คนหนึ่งชื่อคุณฟ้านะถ้าจำไม่ผิด เขา เขาแจ้งมาว่าหลวงปู่เกลี้ยงมารักษาตัวที่นั่นพอผมไปถึงมันก็เป็นเรื่องแปลกที่วันนั้นเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อ เอาเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันเอาผู้หญิงคนนี้เขามาเล่าให้ผมฟังทีหลังว่าก่อนที่ผมจะไปถึงเข้าไปในห้องเนี่ยอยู่ๆหลวงปู่เกลี้ยงท่านก็เรียกพระอุปถาก แล้วเรื่องนี้พระอุปถากท่านก็เล่าให้ผมฟังว่าเออถามผมว่าคุณเป็นใคร มาจากไหน แล้วท่านก็ถึงได้เล่าตอนหลังเนี่ยแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขามาเล่าเสริม เขาท่านพูดเข้ามาว่าเนี่ยเมื่อกี้หลวงปู่ให้ผม ลุก คือปลุกขึ้นมาแล้วท่านก็บอกว่าให้ให้ปรับ ที่นอนอ่ะให้นั่งท่านบอกว่ามีคนมาจะมาคุยธุระ เขาก็บอกว่าวันนั้นน่ะคุณมดดำเนี่ย ไปแล้วก็หลายๆคนไปเนี่ยคุณนุชเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขามานั่งตั้งแต่บ่ายแล้ว ใครมาหลวงปู่เกลี้ยงก็ไม่คุยด้วยเลย นอนหลับตา แต่ก่อนผมจะเข้ามา ปรากฏว่าท่าน เรียกให้พระอุปถากเนี่ย คลองผ้าให้ท่านเอาผ้ามาห่มให้ท่าน ท่านก็เลย ได้คุยกันวันนั้น ผมก็ได้ได้รู้ว่าวันนั้นน่ะที่ท่านไปที่พรรคการเมืองพรรคเนี้ยแล้วท่านกลับ เพราะท่านบอกว่าเทวดาพระภูมิ ที่อยู่ที่นั่นอ่ะเขาบอกว่าไอเนี่ย มันคิดคดทรยศต่อประเทศชาติบ้านเมืองคิดทำร้ายทำลายพระมหากษัตริย์พูดอย่างนี้เลยนะ มันคิดทรยศต่อชาติบ้านเมืองและกษัตริย์ท่านบอกว่าโอ้อย่างนี้ท่านช่วยไม่ได้ คนอกตัญญูประเทศชาติบ้านเมืองคือพระภูมิฟ้อง หลวงปู่ท่านเคยพูดไงว่าคนที่ทำอัปปีหรือทำไม่ดีอะไรก็ตามชายภายนอกที่ฉาบทาด้วยเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีอะไรก็ตาม หลอกได้แต่มนุษย์ท่านบอกว่าหลอกวิญญาณไม่ได้หรอกแม้แต่ผีสัมภเวสีเนี่ย ทั่วไปเนี่ย เขายังรู้เลยว่าใครดีใครชั่วท่านบอก คนที่ทำชั่วต่อประเทศชาติบ้านเมืองคดโกงคนเหล่านี้เนี่ยนะก็จะเป็นสัตว์นรกอีกประเภทหนึ่งซึ่งอยู่ในกายมนุษย์ ตอนที่อยู่มีความสุขสบายหรูหราอย่างใดก็ตามท่านบอกเอ็งอย่าตายกันแล้วกันเมื่อมึงตายเนี่ยมึงก็ต้องรับผลกรรมที่มึงทำต่อประเทศชาติบ้านเมืองไว้เนี่ย มันเป็นหนี้สินที่มันไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากหยาดเหงื่อแรงงานจากผู้คนทั้งหลายในประเทศเนี่ยรวมกันมาเป็นภาษีอากร ใครที่ไปไปคดโกงเนี่ยนะเงินของชาวบ้านหรือ ไปเอาที่เอาทางของหลวงเนี่ยด้วยอำนาจหน้าที่ยึดเป็นของตัวเองก็ตาม ไม่ว่าจะทรัพยากรใดๆซึ่งอยู่ในสินในดินในน้ำ ไปเอาเป็นของตัวเองอ่ะโดยทุจริตนั้นอ่ะต้องรับกรรม